มาถึงแล้วนะครับกับ iPad mini หก ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Apple นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น Wi-Fi เอ้ย รุ่น Wi-Fi นะฮะที่หลายคนอาจจะได้ดู review กันไปก่อนแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใส่ซิมนะฮะ หรือรุ่นที่เรียกว่ารุ่น Cellulite เอ้ย Cellular นั่นเองนะครับ จริงๆ ตัวนี้ผมแกะกล่องไปแล้วนะฮะแต่ว่าไฟล์ที่อัดไว้มันเสียครับ เลยต้องมาถ่ายใหม่นะฮะ ก็ติต่างซะว่ายังไม่เคยแกะก็แล้วกันนะครับ ผม spoil กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับว่า iPad mini หก รุ่นใส่ซิมนี้ต่างจากตัว Wi-Fi ยังไงนะครับ มันต่างกันอยู่ สอง จุดเท่านั้นเองครับ อันที่ หนึ่ง คือมันใส่ซิมได้นะครับ แน่นอนแหละมันเป็นรุ่นใส่ซิมนี่นะ อันที่สองนะครับ มันมีระบบ จี พี เอส นะฮะ ถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีชิป จี พี เอส ฉะนั้นถ้าคุณเอาไปเปิดแผนที่เป็น Navigator นะฮะ เพี้ยนแน่นอนมันจะเด้งไปเด้งมาสุ่มมั่วเลยนะฮะ ฉะนั้นเกิดเราอยากจะใช้ Navigator ด้วยนะครับ คุณต้องซื้อรุ่น Cellular เท่านั้นนะครับ โอเค จบความแตกต่างของรุ่น Wi-Fi และรุ่น Cellular นอกจากคลิป Unbox iPad mini แล้วนะครับ เรายังจะพาเหล่า Accessory ของเจ้า iPad mini มาแกะกล่องให้ดูกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pencil Generation ที่สองนะฮะ หรือจะเป็น Smart Cover รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ แพงกว่าเดิมอีกต่างหากขนาดเล็กลงนะฮะ และเรายังมีนี่ครับ film กระจกตัวเทพจาก esr นะฮะ ตัวนี้หายากมากในไทยนะครับ เราก็ Import มาเลยนะฮะ จากเมืองนอกนะฮะ จากเซินเจิ้นนี่เองนะฮะ และสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้นะฮะ ที่จะทำให้ iPad ตัวนี้เป็น iPad เทพนะฮะ มันก็คือซิมเทพนั่นเองนะฮะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินซิมเทพมาบ้าง หรืออาจจะยังไม่เคยนะฮะ ซิมเทพคืออะไรนะฮะ มันเจ๋งยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ให้ดูกันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะพลาดของเด็ดนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหนนะฮะ ดูเป็นเพื่อนกันจนจบกันก่อนกันแล้วกันนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูในส่วนของตัว packaging ของตัว iPad mini หก กันเลยดีกว่านะฮะ ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นรูป iPad mini หก ตัวใหม่นะฮะ บางคนดูแล้วมันเป็นลายเส้นอะไรนะฮะ ถ้าเรามองจะมองต้องมองด้านข้างนะฮะ เขาจะเขียนว่า mini นั่นเองนะ นี่ตัว M นะฮะ I N I mini นะฮะ ถ้ามองตรงนี้มองไม่รู้เรื่องนะฮะ ต้องมองแนวนอนนั่นเองนะครับ ด้านข้างกล่องด้านซ้ายด้านขวาไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะเป็นสกรีนคำว่า iPad mini มาแค่นี้เองน้อยๆ แต่เรียบหรูดูดีมากนะครับ ด้านบนและด้านล่างกล่องนะฮะ ก็จะมีเพียงแค่สัญลักษณ์ Apple นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีคุณสมบัติและสเปคของตัว iPad ที่บรรจุอยู่ในกล่องนี้นะฮะ โดยเครื่องที่ผมสั่งมานะจะเป็นขนาด หกสิบสี่กิกะไบต์นะฮะ เป็น iPad mini หก รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะฮะ ตัวนี้ผลิตสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ผลิตเมื่อวันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะครับ ผมแอบหวังอยู่ในใจนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาหน้าจอย้วยมาแล้วนะฮะ เพราะมันเป็นล็อตที่เพิ่งผลิตวันที่ สิบหก นี้เองนะฮะ หลายๆคนที่ตามข่าวจะทราบดีนะครับว่า ipad mini หก เนี่ยจะมีปัญหาที่หน้าจอนะฮะจอย้วยเวลาเรา scroll ภาพขึ้นลงเร็วๆนะฮะจะทำให้เกิดเป็นคลื่นนะฮะหวังว่า Apple จะแอบแก้มาให้แล้วสำหรับรุ่น Wi-Fi นะฮะหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เปิดกล่องออกมาปึ้ง <laughs> ยังไม่น่าจะเปิดกล่องเลย iPad มันอยู่ข้างนอกก็บอกแล้วนะฮะว่าเราแกะมาแล้วนั่นเองนะฮะรุ่นที่ผมซื้อมาจะเป็นรุ่นสีม่วงนะฮะไม่แน่ใจว่าภาพในกล้องเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับสีม่วงตอนแรกผมสั่งมาเนี่ยผมก็หวั่นใจเล็กน้อยนะมันจะมันจะม่วงจ๋าม่วงแจ๋นไปหรือเปล่านะครับเพราะในในเว็บไซต์ของ Apple เนี่ยมันดูค่อนข้างม่วงนะฮะแต่ว่าตัวจริงนะครับไม่ม่วงเลยนะฮะยิ่งถ้าไม่โดนแสงเนี่ยมันจะเป็นดูแล้วออกเป็นสีเงินเงินซะด้วยซ้ำนะฮะต้องโดนแสงต้องโดนตำแหน่งมันนะฮะมันถึงจะเห็นเป็นสีม่วงนะครับก็ดูดีทีเดียวนะฮะไม่ดูม่วงฉูดฉาดจนเกินไปนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับว่ามีปุ่มมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับขึ้นมาอยู่ด้านบนนะจากเดิมเนี่ยปุ่มเพิ่มลดเสียงของ iPad จะอยู่ด้านข้างใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจาก iPad mini เนี่ยความสูงมันแค่นี่ครับประมาณคืบเดียวเองฮะเมื่อแปะ Apple Pencil ลงไปแล้วมันเต็มนะฮะมันเลยไม่มีพื้นที่พอที่จะเอาปุ่มเพิ่มลดเสียงมาไว้ด้านข้างได้นะฮะทาง Apple เขาก็เลยย้ายปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงมาอยู่ด้านบนนั่นเองนะฮะถัดมาก็จะเป็นช่องลำโพงนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเจาะช่องลำโพงมาสองจุดนะฮะแต่จริงๆมันมีแค่ลำโพงเดียวนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นการเจาะหลอกมานะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นปุ่ม Touch ไอ ดี นะครับไว้เปิดปิดเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ หมดแล้วนะด้านบนด้านขวานะครับจะเป็นตัวแถบแม่เหล็กไว้ชาร์จตัว Apple Pencil นะฮะแล้วก็จะมีสำหรับรุ่น Cellular นะฮะก็จะมีช่องใส่ซิมอยู่ด้านล่างมาด้วยนะครับมาดูด้านล่างของเครื่องนะครับด้านล่างของเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องลำโพงนะฮะมาให้สองช่องนะแต่ใช้ได้แค่ช่องเดียวเช่นกันนะฮะช่องด้านขวานี้เป็นช่องหลอกนะครับแล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ตอนนี้ต้องขอบคุณ Apple เลยนะฮะที่เปลี่ยนมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะฮะเนื่องจากว่าเราสามารถเอาตัว Hub ตัว Dock ตัว Accessory อะไรก็ได้นะที่เป็น ยู เอส บี ซี มาจิ้มเข้าไปได้เลยนะฮะมันก็จะ compatible และสามารถใช้งานกันได้เลยนะครับอันนี้ดีจริงๆนะครับในส่วนด้านหลังนะฮะก็จะมีกล้องขนาด สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีแฟลชติดมาให้ด้วยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีตัวช่องต่อสมาร์ทคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้ถ้าจะใช้คีย์บอร์ดต้องใช้เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธเท่านั้นนะครับ โอเคในส่วนของตัวเครื่องก็มีเท่านี้นะฮะในแพ็กเกจเขาให้อะไรมาอีกนะครับในแพ็กเกจเนี่ยรุ่นนี้ต้องขอบคุณ Apple เขามากๆเลยนะครับที่ยังใจดีแถมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟขนาด ยี่สิบ วัตต์มาให้นะครับเป็นอะแดปเตอร์หัว ยู เอส บี ซี นะฮะ แล้วก็ยังแถมสายชาร์จ ยู เอส บี ซี ขนาด หนึ่ง เมตรมาให้อีก หนึ่ง เส้นนะครับ ขอบคุณมากเลยที่คุณไม่รักโลกกับ iPad นะครับ ใครที่ซื้อ iPhone สิบสาม นะฮะบ่นกันระนาวเลยนะเนื่องจาก Apple เขาบอกว่าเขามีนโยบายรักโลก จะลดขยะอิเล็กทรอนิกส์เลยไม่แถมอะแดปเตอร์ มันเกี่ยวกันไหมนะ ไม่รู้รักโลกหรืองกก็ไม่รู้นะครับ ไปว่าเขาอีกนะครับ เปิดกล่องสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคลิป unbox ที่ไม่ได้แกะกล่องนะครับ ในกล่องก็ยังจะมีคู่มือมาให้อีกหนึ่งปึกนะครับ ปึกเล็กๆนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ iPad mini นะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีเข็มเจาะช่องซิมนะฮะ มีอะไรอีกครับ สติ๊กเกอร์รูป Apple สอง อันนะครับ แล้วก็มีคู่มือกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ในกล่องก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะฮะ iPad ของเราก็พร้อมใช้งานนะฮะ สิ่งแรกที่ผมอยากจะทดสอบเลยนั่นก็คือปัญหาจอย้วยนะครับว่า iPad รุ่น Cellular ยังมีปัญหาจอย้วยหรือเปล่า เราก็เปิด Safari ขึ้นมาเลยนะครับ เข้าเว็บ Apple เลยนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมขอลองเลื่อนดูหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่รอดครับ iPad Cellular นะฮะ ยังมีปัญหาจอย้วยอยู่เหมือนเดิม confirm อย่างน้อยก็เครื่องของผมนะฮะ ไม่รู้ว่าเครื่องของท่านอื่นๆเนี่ยยังพบปัญหาจอย้วยหรือเปล่านะฮะ ใครพบปัญหาจอย้วยหรือไม่มีแล้ว คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ปัญหาจอย้วยดูยังไงนะฮะ นี่นะครับ ถ้าสังเกตดูที่ตัวเครื่อง MacBook Pro นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแนวระนาบใช่ไหมครับ ถ้าเราเลื่อนนะครับ เลื่อนเร็วๆปุ๊บปั๊บเนี่ย จอด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันจะ refresh ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะครับ ด้านขวามันจะไปเร็วกว่าด้านซ้าย มันก็เลยจะเป็นรูปเฉียงเฉียงขึ้นอย่างนี้ แต่พอเราเลื่อนลงด้านขวามันเร็วกว่า มันก็จะกลายเป็นเฉียงลงกลับมาอย่างนี้นะฮะ เห็นอย่างนี้ชัดเลยนะ แต่ไม่รู้แน่ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นรูปคลื่นนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ฉะนั้น iPad Cellular ล็อตแรกก็ยังมีปัญหาจอย้วยอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าปัญหาจอย้วยเนี่ยนะครับ มันจะมีเฉพาะในโหมด Portrait หรือการจับเครื่องในแนวตั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจับเครื่องในแนวนอนเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องจอย้วยนะครับ เพราะว่าเขาย้ายตัว refresh ภาพเนี่ยจากแนวด้านข้างมาอยู่ด้านบนนะครับ การ refresh ภาพเนี่ยมันเลยไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดตัว refresh ภาพอยู่ด้านข้างนะฮะ แปลว่าอะไร คุณจับด้านข้างแนว มันก็จะมาย้วยด้านข้างแทนนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นปัญหาตรงนี้ Apple เขาเลยมาบอกว่าปัญหาจอย้วยเนี่ยเป็นปัญหาปกติของหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ย้วยแนวตั้ง คุณก็จะต้องย้วยแนวนอนอยู่ดีนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะฮะ ลองไปจับตัวจริงที่ช็อปดูนะฮะ ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะครับ ว่าคุณ รู้สึกรำคาญ รู้สึกหงุดหงิดกับปัญหาจอย้วยหรือเปล่า บางคนดูแล้วปวดหัวปวดตา ก็ไม่ต้องซื้อรอ iPad Gen เจ็ด นะฮะ หรือว่าตัวที่เขาแก้ไขปัญหานี้มาแล้วนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมดูแล้วมันมันไม่ได้เป็นปัญหา ถ้าเราไม่ได้ไปโฟกัสหรือเพ่งมันจริงๆนะฮะ มันก็แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะกับปัญหาจอย้วยตรงนี้นะครับสำหรับการทดสอบการเล่นเกมการใช้งานเนี่ยผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวเสียเวลานะฮะเครื่อง ipad mini หก ตัวนี้มันแรงสุดๆ สามารถเล่นเกมใน iOS นะครับได้ทุกเกมสบายๆแบบลื่นๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราข้ามไปแล้วเรามาดูแกะกล่องอุปกรณ์ตัวอื่นกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อไปนะครับเรามาแกะกล่อง film กระจกกันรอยจากทางค่าย esr กันดีกว่านะครับ film ตัวนี้เป็น film กระจกแบบใสนะครับ สั่งมาจากเซินเจิ้นโดยตรงนะฮะไม่แน่ใจปัจจุบันมีเจ้าไหนเอาเข้ามาขายแล้วหรือยังนะฮะสำหรับ ipad mini หก นะครับ รุ่นที่เราสั่งมานะครับจะเป็น film แบบ สอง ชิ้นนะครับ ข้อดีของตัว film กระจก esr เนี่ยคือมันจะมีกรอบพลาสติกสีเขียวๆเนี่ยนะครับเป็นกรอบที่เราแปะเข้าไปที่ตัว iPad นะฮะเพื่อเป็นโครงในการติด film นั่นเองจะทำให้ film เนี่ยมันไม่เบี้ยว อันนี้สำหรับมือใหม่ใครติดไม่เก่งนะครับ แนะนำเลยครับ film กระจก esr นะฮะโอเคนะฮะในกล่องก็นอกจาก film สองแผ่นก็จะมีชุดทำความสะอาดมาให้อีก สอง ชุดนะครับ มาเริ่มกันเลยฮะขั้นแรกเราก็ฉีกตัว wipe นะฮะตัวนี้จะเป็นเหมือนทิชชู่เปียกนะครับเราก็ทำการเช็ดตัวกระจกให้สะอาดเรียบร้อยเสียก่อนนะฮะขจัดคราบรอยนิ้วมือต่างๆให้หมดไปนะครับ เล็งดูดีๆนะฮะบางทีอาจจะต้องใช้ไฟช่วยส่องในการเช็ดนะครับ ต่อมานะฮะเราก็ใช้ ผ้านะครับผ้ากำมะหยี่ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเหมือนผ้าเช็ดแว่นนะครับเช็ดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กระจกมันแห้งนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยเดี๋ยวกระจก iPad ผมเนี่ยยังมีฝุ่นเต็มเลยนะฮะหลังจากที่เราใช้ผ้านะฮะเช็ดกระจกจนแห้งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการใช้สกอตเทปนะฮะแปะเขาแถมมาด้วยนะในชุดนะครับก็แปะแปะเพื่อดึงฝุ่นออกให้หมดเสียก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ไฟส่องนะฮะจะเห็นชัดนะครับว่ามีเศษฝุ่นหรือเปล่านะครับขั้นตอนต่อมาเราก็ใช้โครงพลาสติกนะสีเขียวที่เขาแถมมานะครับ กดแปะลงไปกับตัว iPad นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโครงนำร่องนะฮะเวลาเราติด film กระจกลงไปเนี่ยมันจะทำให้ film กระจกเราติดได้ตรงแนวไม่เบี้ยวเลยนะครับอันนี้แจ๋วสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะติด film เองนะฮะแนะนำเลยยี่ห้อนี้นะครับ เราก็วางกระจกลงไป หนึ่ง film ออกแล้วก็ปล่อยมันลงไปตรงๆนี้เลยฮะ ตุ่ม เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการติด film esr นะครับ ต่อไปนะครับเรามาแกะกล่อง Smart Cover ตัวใหม่ของ iPad mini หก ดีกว่านะครับ สีที่ผมสั่งมานะฮะเป็นสีม่วงนะครับ ตัวกล่องก็เรียบหรูดูดีตามสไตล์ของ Apple นะฮะ น้อยๆ แต่ดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะฮะ กล่องตัวนี้ไม่ต้องซีลอะไรมาทั้งสิ้นนะฮะ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเปิดมาก็เจอกับตัว cover สีม่วงเลยนะฮะ ไม่มีคู่มือการใช้งานอะไรทั้งสิ้นนะครับ วัสดุด้านในเนี่ยจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่สักหลาดนะฮะ นิ่มค่อนข้างนิ่มเลยนะครับ และแผ่นด้านหลังนะฮะยึดกับตัว iPad mini โดยระบบใช้ระบบ Magnetic นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองประกบกับเจ้าตัว iPad mini ดูนะครับ ว่ามันจะพอดีไหมนะครับ ข้อดีของตัวเคสตัวนี้นะครับ เราวางแปะลงไปมันก็จะดูดติดกันเลยนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องมีขอบด้านข้างขึ้นมาแล้วเพื่อยึดนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยติดไปนานๆเนี่ยมันจะไปกัดไอตัวอลูมิเนียมนะฮะ ข้างๆเครื่องเราเป็นรอยนะฮะ ตัวนี้ก็มั่นใจหายห่วงนะ แต่มีข้อติข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงที่ว่า เคสตัวนี้เนี่ยเมื่อเราเอา Apple Pencil มาปิดข้างๆแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวยึดตัวล็อกนะฮะทำให้ Apple Pencil เนี่ยสามารถหลุดได้โดยง่ายนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของตัว Smart Cover ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เราก็ขอผ่านกันไปเร็วๆแล้วกันนะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัว Apple Pencil สอง กันหน่อยนะครับ ตัวกล่องนะครับก็มีการซีลพลาสติกมาอย่างดีนะครับ เราไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะฮะ สามารถดึงพลาสติกออกมาได้เลยนะฮะ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีรูป Apple Pencil อยู่ที่ตัวหน้ากล่องดึงกล่องออกมาครับ ก็จะเจอกับข้อความที่เขียนว่า Designed by Apple California นะครับ เปิดออกมาครับ ชั้นแรกก็จะเป็น ในส่วนของคู่มือนะฮะ โอ้โห คู่มือนี้เป็นแนวแนวยาวนะฮะ อย่างกับคัมภีร์ใบลานของไทยเลยนะฮะ เปิดออกมาก็จะมีคู่มือการใช้งานนะฮะ พิมพ์สีสีสวยสดงดงามนะครับ ก็ไม่ต้องอ่านอะไรนะ การใช้ปากกามันก็คงไม่ยากอะไรนะ เก็บไปเลยแล้วกันนะฮะ มาดูในส่วนของตัวปากกากันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวปากกานะครับ ก็จะมีพลาสติกซีลมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ มีในตัวปากกาเนี่ยก็จะมีสกรีนคำว่า Apple Pencil ด้วยนะครับ ปากกาตัวนี้นะครับผมไม่ได้สั่งมาจากเว็บไซต์ของ Apple นะฮะ แต่สั่งมาจาก Shopee นะฮะ ตอน Flash Sale นะฮะ ราคาที่ได้มานะฮะ หลังจากหักส่วนลดไปแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ถูกมากๆเลยนะฮะ ราคาเต็มนี่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทดลองเขียนกันดูหน่อยนะครับว่ามันจะดีลื่นกันขนาดไหนนะครับ เอ่อ เปิดออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองเขียนลากขึ้นมา อ้าว ไม่ติดนะครับ อ๋อ มันอาจจะต้อง pair หน่อยนะครับ วิธีการ pair นะครับ เราก็แปะติดเข้าด้านข้างของตัวเครื่องนะฮะ เครื่องก็จะทำการ pairing ให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ ระบบก็ขึ้นมานะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Apple Pencil นะฮะ แล้วเราก็จะต้องทำการ test การเขียนกันดูหน่อยนะครับ เอ่อ Try Scribble นะฮะ ให้เราเขียนอะไรก็ได้นะฮะ แล้วเขาจะแปลงเป็นภาษาพิมพ์ให้เราเองเลยนะครับ Hello โอ้ อ่านออกด้วยนะครับ ต่อมานะฮะ goblue อ่านออกไหมเอ่ย ได้อยู่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ เอ่อ delete นะฮะ เราก็แค่เอาปากกานะฮะ ขยมขยุมขยุมตัวข้อความที่เราจะลบมันก็สามารถลบได้นะฮะ ในส่วนของการ select นะฮะ ก็ให้เราทำการลาก word ที่เราต้องการจะเลือกนะฮะ หรือจะใช้เป็นการวงกลมก็ได้นะฮะ มันก็จะทำการ select คำคำนั้นให้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับปากกา Apple Pencil นะครับ ในส่วนของการ insert นะครับ ก็ให้แตะไปตรงช่องว่างที่เราต้องการเพิ่มนะฮะ ค้างเอาไว้นะครับ เราก็สามารถเขียนข้อความแทรกเพิ่มลงไปได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมคำหรือแยกคำนะฮะ สามารถทำการขีดเส้นนะฮะ ในระหว่างตัวอักษรนะฮะ ในระหว่างตัวคำสองคำนะฮะ มันก็จะเชื่อมกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดคำนะฮะ คำที่มันติดกันอยู่ เราขีดเส้นปุ๊บ มันก็จะแยกออกจากกันให้นั่นเองนะฮะ โอ้ เรียกว่าสะดวกต่อการใช้งานมากๆในการจดโน้ตเลยนะครับ โอเค Apple Pencil ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ทดสอบอะไรเพิ่มกับปากกานะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ และสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ซิมเทพกันดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดช่องใส่ซิมออกมาก่อนนะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะฮะ ปึกซิมขนาดซิมที่ใช้นะฮะ เป็นขนาดนาโนนะครับ ก็แกะในช่องตัวนาโนมา ใส่แล้วก็ดันซิมเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเรามาปิด Wi-Fi ไปก่อนนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ สัญญาณ ห้าจี ขึ้นมาแล้วนะครับ ซิมตัวนี้ของทางค่าย True เนี่ยรองรับ ห้าจี นะครับ สัญญาณ ห้าจี สี่ขีดเต็มเปี่ยมนะครับ โอเค พร้อมใช้งานนะครับ เราเปิด Safari ขึ้นมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง Speed Test กันหน่อย โดยใช้เว็บ เอ ดี เอส แอล ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ มาดูความเร็วกันครับ อือหือ สี่ร้อย กว่าครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย โอ้โห มีแตะ ห้าร้อย เมกะบิต per second นะครับ ตามสเปคของซิมตัวนี้นะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per second นะครับ ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง ปี โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งละ สิบห้า นาที แถมไม่พอนะครับ ยังใช้ Wi-Fi ฟรีอีกต่างหากนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตกเดือนละ ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เรียกว่าคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ความเร็วในการอัปโหลดนะฮะ หกสิบ กว่าเมกะบิตนะฮะ ping อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม millisec ก็ เอ่อ ค่อนข้าง ปกตินะฮะ สำหรับซิมมือถือนะครับ delay จะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันลดลงได้อีกสักนิดนึงนี้จะแจ๋วมากนะ เหลือสักหลัก สิบ หลัก ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกสัก test หนึ่งแล้วกันนะฮะ คราวนี้เรามาลอง speedtest dot net กันดูดีกว่านะครับ อยู่ไหนเอ่ย เออ เจอละ อันแรกเลยนะฮะ มา speedtest dot net go มาดูกันครับว่าความเร็วของซิมเทพ True นี้จะขนาดไหน อือหือ ปีดมาฮะ ห้าร้อย เมกครับ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกสิบ โอ้โห เร็วจริงๆ อย่างนี้ไม่เรียกว่าซิมเทพแล้วนะ อย่างนี้มันต้องเรียกว่าซิมมหาเทพแล้วนะครับ โอ้โห จากทางค่าย True นะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะ แต่ถ้าสปอนเซอร์จะลงก็จัดมาครับ <laughs> โอ้โห ความเร็วอัปโหลด หกสิบสอง เมก นิ่งๆเลยครับ โอเค ใช้งานอินเทอร์เน็ตไหลลื่น โหลดไม่มีหน่วง อือหือ ดีจริงๆอะ ตอนนี้เรายังอยู่ในโหมด เอ่อ ของตัว cellular นะครับ เราปิด Wi-Fi อยู่นะครับ สามารถเข้าอินเทอร์เน็ต โหลดข้อมูล สไลด์อ่านหนังสือได้ ไม่มีหน่วง ไม่มี delay อะไรทั้งสิ้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคลิปการแกะกล่อง iPad mini หก รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะครับ ยังไงถ้าใครมีคำถามหรือต้องการให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ